รายการฟิสิกส์สนุก วันนี้เราจะพาน้องๆออกมาเที่ยวกันที่โชว์ดีซีว่าแต่จะเกี่ยวกับเรื่องฟิสิกส์สนุกๆอย่างไรนั้น เราติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยครับ
เฮ้ย ว่าไง
อาจารย์ทำอะไรอยู่อะคะ
ก็แหมพวกเราก็มาอยู่กันที่นี่แล้วโชว์ดีซีอ่า
จอไฮเทคเหรอครับ
จอไฮเทคไม่ใช่แค่จออย่างเดียวนี่อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมีโอกาสได้มาดูหิมพานต์อวตารโชว์กันอ่าแต่แน่นอนเราอยู่กับรายการฟิสิกส์สนุก
ค่ะ
เราจะต้องมาเรียนรู้อะไรเกี่ยวข้องกับฟิสิกส์กันก่อน พวกเราสังเกตอะไรเกี่ยวกับจออันนี้ก่อนไหม
มันสามารถถ่าย
อ่าอ่า
มันเป็น ช่องครับ
ช่องไฟค่ะ
มีฟ้าโอ้โหโอเคเป็นช่องช่องโอ้ดีมาก
มันเป็นช่องช่องครับ
แล้วก็เราสามารถสัมผัสได้เป็น touch screen
สัมผัสได้ด้วยเยี่ยมยอด โอ้เป็น touch screen ถูกต้องแต่สำหรับวันนี้อาอาจารย์จะขอเน้นไปที่เรื่องของแสงและสีก่อนก่อนแต่เรื่อง
Touch screen แสง
touch screen เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ผิงหยางสังเกตอะไรด้วยมันเป็นช่องช่องใช่ไหมเวลาเราเพ่งเข้าไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันเป็นช่อง
อ่าเป็นช่องช่อง
มีสีเขียวสีชมพูบ้างอะไร
เล็กๆค่ะ
<laughs> อ่ามีสีป่ะสิ่งที่เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาชี้ให้พวกเราเห็นก็คือสังเกตว่าจอเนี่ยมันสามารถให้แสงสีอะไรก็ได้เนี่ยสีฟ้าสีเขียวสีแดงอะไรเนี่ยเนาะหรือสีขาวสีดำได้ทุกสีแต่เราสงสัยกันไหมว่ามันให้ทุกสีได้ยังไง
ทุกสีเลยค่ะ สงสัยสงสัยค่ะ
สงสัยครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาทำการทดลองเกี่ยวกับแสงและสีกันก่อนที่จะไปดูโชว์ดีกว่า
ค่ะ
ไปกันเลย
เอาละครับน้องๆ ก่อนที่จะไปชมโชว์กัน เรามาทำการทดลองสนุกๆ เกี่ยวกับแสงและสีกันก่อนดีกว่าครับ
เรามีคำถามกันใช่ไหมว่าการทำงานของจอ แอล อี ดี จอคอมพิวเตอร์มันทำงานกันยังไง
ค่ะ
นั้นเริ่มต้นก่อนเลยอาจารย์อยากให้เราพยายามสังเกตก่อนนะแต่แม้เราอาจจะมองไม่ได้นะเราอาจจะมีเครื่องมือช่วยนิดนึงแต่มันก็อาจจะยังยากอยู่ดีถ้าทุกคนดูที่จอ แอล ซี ดี แล้วอาจารย์มีแว่นขยายพยายามแล้วเนาะแว่นขยายลองหาดูเราก็พยายามจะเพ่งเข้าไป
มองไม่ออกเลยค่ะ ตาลายมาก
ตาลายเนาะ
มันเป็นตารางตาราง
คล้ายๆกันแต่ทุกคนจะมองเห็นคร่าวๆว่ามันจะเป็นในลักษณะเป็นตาราง
ค่ะ
แต่สิ่งที่อาจารย์พยายามจะ อธิบายเพิ่มเติมคืออยากจะเจาะเข้าไปในนั้นอีกว่าไอ้แต่ละเม็ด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 ในตารางเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างทำไมมันถึงสามารถสร้างสีออกมาได้ตั้งเยอะตั้งแยะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันอาจารย์เลยขอตั้งชื่อตอนตอนนี้ว่ามหัศจรรย์แสงสี
เย้
โอเค
มหัศจรรย์แสงสี ว่าแต่ว่าเจ้าแสงและสีเนี่ยเกี่ยวข้องกับจอเกี่ยวข้องกับโชว์ยังไงล่ะครับอาจารย์
เอาล่ะและสิ่งที่อาจารย์อยากจะเริ่มถามก่อนเลยพวกเราคิดว่า ไอ้เจ้าสีต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
แม่สีค่ะ
น้องออกัสตอบว่าแม่สี
เอาแม่สีสามสีมาผสมกันหรือเปล่าคะ
น้องไอรินตอบว่าเอาแม่สีมาผสมกัน
ผมว่าอาจจะมีแม่สีทั้งหมดอยู่ในช่องทุกตารางแล้วก็พอฉายภาพออกมาก็ออกมาเป็นสี
แหม ส่วนน้องผิงยางเนี่ยตอบได้มีหลักการมากเลยนะครับ แล้วคำตอบของน้องๆเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ใกล้เคียงคำถามต่อไปเลยในเมื่อพวกเราทุกคนเคยได้ยินคำว่าแม่สีมาแล้วแม่สีมีสีอะไรเหลือง
เหลืองแดง
แดง
น้ำเงินค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์จะมาเฉลยว่ามันใช่เหลืองแดงน้ำเงินจริงหรือเปล่า
ค่ะ
โอเคไหมเดี๋ยวเราไปดูการทดลองกันดีกว่า
น้องๆตอบกันมาว่าแม่สีมีสีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบกันเลยครับ
ถ้าพวกเราทุกคนสังเกตดูหลอดไฟที่หน้าตัวเองครับถามว่าเป็นสีอะไร
น้ำเงินค่ะ
ของหนูสีแดงค่ะ
เขียวครับ
ถามว่าใช่สีเดียวกันกับแม่สีที่เราบอกอาจารย์เมื่อสักครู่ไหม่
ใช
ของผม
ไม่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช
ไม่ใช่
อ่า
่
ไม่ใช่สีเขียวอย่างเดียว
อ่า อ่า
มีแค่สีเขียวอย่างเดียวนะคะ
อ่า
เอ แล้วเราเอาโคมไฟที่มีหลอดสีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว เอามาทำอะไรครับ
สิ่งที่อาจารย์จะให้พวกเราได้ทดลองก็คือเดี๋ยวเราจะมาผสมแสงกัน
ฮะ นี่จะผสมสีหรือเปล่าคะเนี่ย
นั่นแหละเดี๋ยววันนี้เราจะมาผสมแสงกันดู
ผสมแสงคืออะไรครับอาจารย์ ปกติเคยแต่ผสมสี
เริ่มต้นเลยนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะให้สัญญาณเราเอาทดสอบแบบง่ายๆก่อนเลยเนาะพวกเราทุกคนลองเปิดไฟทั้งสามดวง
ค่ะ พร้อมกันหรือเปล่าคะ
แล้วพร้อมกันเลยแล้วฉายลงไปที่กระดาษสีขาวด้านหน้าดูซิว่าเราเห็นแสงสีอะไรพร้อมยัง
หนึ่งสองสาม
ลอง มาเลย
ไม่มีสีน้ำเงินเลยค่ะ
มันไม่มีสีน้ำเงินอ่ะ
อ่า
อุ้ยพอเป็นเงา
อุ๊ย
เฮ้ย
อุ๊ย
อ่ะอ่ะ
สวยอะ
สวยมากเลยค่ะ
เริ่มสังเกตอะไรไหม
เวลาเรายื่นมือออกมาเราก็
มันเป็นหลายสี
อ่า
จะเป็นหลายสีค่ะ
อ่า
มันมีสีชมพูด้วยนะคะ แต่ว่าเรา
อ่า
แล้วก็มีสีเหลืองด้วย
อ่า
ทำให้กลายเป็นเขากวาง
เอ๊ะ ทำไมมันถึงมีสีอื่นมาด้วยล่ะครับอาจารย์
เอาล่ะเพราะฉะนั้นเราจะมาลองสังเกตกันดีๆอีกทีหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ
อุ้ย
อุ้ย
ทุกคนลองดูซิ
สามสีสามสี
อุ้ย
เงา
อ๋อ นี่ไงเหมือนที่เราเอามือสะท้อนลงไป
อ่าคล้ายๆแต่อันนี้จะ
ออกมาแบบนี้เลยอะ
อย่างที่หนูบอกเลยหรือเปล่าคะที่มันเป็นเหมือนแม่สี
อ่าลองสังเกตดีๆอีกที
สีแดง สีเหลืองแล้วก็สีฟ้าค่ะ
แต่จะสังเกตได้ว่าอันนี้ก็ไม่แดงเนาะถ้าเกิดทุกคนมองดูที่บริเวณที่ใกล้ที่สุดเลยที่เป็นสีเรียกได้ว่าจะเทาแทบจะดำแล้วนั่นคือเงาปกติที่เราเห็นกันถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
เงาของคนเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีคล้ำๆดำๆถูกไหมแต่ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นคือเรามีเงาหลากหลายสีเพิ่มเข้ามาอ่าคราวนี้เราทำการทดลองต่อไป
เดาๆ
ลองปิดสักสีหนึ่งดีไหม และลองดูซิว่าให้เดาก่อน ว่าถ้าเกิดลองปิดหนึ่งสีแล้วดูซิว่าเงาที่เหลือจะเป็นเช่นไร
น้องๆทางบ้านคิดว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าเราปิดโคมไฟไปหนึ่งหลอด ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
สีของใครคะ
เอาใครก่อนเริ่มก่อนดี
ผม
อันนั้นนะอ่ะพิงหยางก่อนเลยอ่ะพิงหยางเราปิดของพิงหยางสีอะไร
มันก็จะไม่เป็นสีนี้แล้ว
ของพิงหยางสีอะไร
เขียวค่ะ
ผมว่าสี
เขียว
ก็จะกลายเป็นสีม่วงเพราะว่าเป็นผสมกัน
ฟ้าอ่อนตรงนี้อาจจะหายไป
มันก็
เอา
นั่น
สว่างขึ้น
นะเอานะทุกคนสังเกตนะเป็นอย่างนี้นะพิงหยางปิด
สีอ่อนลงแล้วก็ไม่มีสีชมพูด้วยค่ะ
สีชมพูหายไป
ค่ะ แล้วก็สีเข้มขึ้น
แล้วกระดาษ สีกลายเป็นสีอะไร
กลายเป็นสีชม
มันไม่
สี
สีชมพู
ขาวแล้วปะ
ออกส้มๆค่ะ
เออมันไม่ค่อยขาวแล้วปะ
ด้านนี้มัน ออกเป็นชมพูมันออกแดงๆหน่อยแล้วก็ด้านนี้เป็นม่วง
เออมันออกมันเพี้ยนเพี้ยนนะสีมันจะพูด
ใช
ค่ะ
ยากนิดนึงอ่ะงั้น่เอาใหม่งั้นลองใหม่ไอรีนปิดเอาไอรีนสีอะไร
สีแดงค่ะ
สีเหลืองน่าจะหายไปแล้วเนี่ย
ลองปิดดู
สีฟ้า อ๋
อ้าว
อ่า สีฟ้
อ
อ่าและจะสังเกตได้ว่ากระดาษเองก็ไม่ขาวสว่างเหมือนเดิม
า สี
เริ่มเป็นเขียวๆ
แล้ว
มันออกเขียวเขียว
อ๋อเหมือนเวลาเราเปิดจอเมื่อกี้ที่เป็นสีขาวก่อน
ถูกต้องนั่นสิ่งที่เกิดขึ้นนี่อ่ะทุกคนพอสังเกตถ้าเราเปิดพร้อมกันสามสีเนี่ยกระดาษจะขาวชัดเจนเนาะ
ค่ะ
นี่แหละเราอาจจะเรียกอันนี้ว่าเป็นแม่แสงก็ได้
อ๋อ ที่แท้มันคือแม่สีของแสงนั่นเองครับเด็กๆ
เพราะว่าเราสามารถเอาสามสีนี้มาผสมเพื่อให้ได้สีอื่นให้ทุกคนสังเกตอีกครั้งหนึ่งเงาทั้งสามสีเนี่ยนะเราเคยเห็นสามสีนี้ที่ไหน
น้องๆทางบ้านเคยเห็นกันบ้างไหมเอ่ย
ในแสงค่ะ
ลุงกินน้ำ
อ่ะแสงเรามีทุกสีอยู่แล้ว
ลุงกินน้ำ
รุ้งกินน้ำก็มีอยู่แล้ว
เหล็กค่ะ
โหเหล็กเลยเหรอ
ทีวีค่ะ
ทีวีอ่ะทีวีมีครบทุกสีอยู่แล้วเราไม่เอาแล้ว
หมึกตรงปรินเตอร์
ของ ระบาย
โอ้
ถูกต้องนะครับก็คือสังเกตไหมว่าเวลาเราอยากจะเติมหมึกปรินเตอร์เราต้องเติมหมึกสีอะไรบ้าง
หมึก ในปรินเตอร์
ฟ้าเหลือง
ฟ้า
ฟ้า
ชมพู
เหลือง
เหลืองชมพู
ฟ้า
ฟ้าเหลืองชมพูแดงเขียว
เหลืองชมพู แต่ว่าของหนูที่บ้านหนูมีของดำด้วยค่ะ
ดำ ใช่
เพราะทุกคนเพ่งเข้าไปที่บริเวณสามสีตัดกันทุกคนเห็นสีอะไร
ที่บ้านผมก็มีดำ
ดำ
นั่นแหละคือเมื่อใดก็ตามที่อาจารย์เอาสีสามสีนี้มาผสมกันอาจารย์ก็สามารถสร้างสีดำได้
น้องๆเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราเอาแม่สีของแสงมารวมกัน จะทำให้เกิดแสงขาว แต่ถ้าเราเอาแม่สีของเครื่องปรินเตอร์มาผสมรวมกัน จะได้สีดำ
เราสามารถเห็นสีขาวได้โดยการเอาสามสีซึ่งประกอบด้วยสี
แดง
น้ำเงิน
เขียว
แล้วสามสีนี้รวมกันได้เป็นแสงสีขาวสีแดงภาษาอังกฤษคือ
Red
Red
สีเขียวภาษาอังกฤษคือ
Green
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 สีน้ำเงินภาษาอังกฤษคือ
blue
Dark blue
Blue
โอ้โหไม่ต้อง dark ก็ได้แต่พวกเราเคยได้ยินคำว่า อาร์ จี บี ไหม
อาร์ จี บี เริ่มคุ้นๆกันแล้วใช่ไหมครับ
ไม่เคย
I don't know.
I you don't know
I don't know.
Okay but นั่นแหละ อาร์ จี บี ก็คือเม็ดสีที่ฝังตัวอยู่ในจอ แอล อี ดี นั่นเอง ย่อมาจาก Light Emitting Diode ก็คือมันเป็นอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ไดโอดที่มันเปล่งแสงออกมาอ่า Light นี่แปลว่าแสง Emit แปลว่าปล่อย ไดโอดก็คืออุปกรณ์ที่เปล่งแสง
อืม ก็เป็น
ใช่แต่
อุปกรณ์ที่เปล่งแสง
ถูกต้องแต่แสงที่มันเปล่งออกมาได้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สาม สี
ค่ะ
ก็คือ
ก็คือสีนี้
R G B Red Green Blue
เขียว อาร์ จีบี
อาร์ จีบี
ก็คือสีแด
ค่ะ red
ง สีเขียวและสีน้ำเงิน
R R คือ red
ใช่แล้วครับ
G คือ green
G คือ Green
G คือ green
B คือ blue
B คือ Blue และนั่นแหละก็คือแม่แสงของเราวันนี้นั่นเอง
อ๋อ
โอเคยัง
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
อ่านั่นแหละคือที่มาของการผสมแสงสีทั้งหมดที่เกิดขึ้นในหน้าจอโทรทัศน์หรือหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเอง เอาล่ะ ตอนนี้ข้างหน้าของพวกเราทุกคนเนี่ยนี่ก็คือสีที่เราเห็นเมื่อสักครู่ โอเคเนาะ
ค่ะ
สีเหลืองนี่คือ yellow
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 สีฟ้าตรงนี้คือ
blue blue
blue
แต่มันเป็นฟ้าสว่าง เราจะเรียกว่าเป็น cyan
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 cyan cyan
Cyan
ส่วนอันเนี้ยจะเป็นชมพูออกที่เมื่อกี้เราอาจจะบอกออกม่วงก็ได้ชมพูม่วงเนาะ
Magenta
อันนี้คือมาเจนต้า
Magenta
สามสีในเครื่องปรินเตอร์ประกอบไปด้วย สีมาเจนต้า ไซแอน และ yellow
เครื่องอุปกรณ์ปรินเตอร์เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยที่เขาเขียนว่าเป็น C Y M ถ้าเราไปดูตรงตัวหมึก
สี
ตัว C ก็คือ
C Y
cyan Y ก็คือ yellow
yellow
M ก็คือ magenta นั่นเอง และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำไมปรินเตอร์ถึงสามารถปริ้นสีอะไรมาได้เยอะแยะเต็มไปหมด
ค่ะ
หมายความว่าสีไซแอน yellow และมาเจนต้าเป็นแม่สีของเครื่องปรินเตอร์นั่นเองครับ
แต่สิ่งที่เราจะทำคือเดี๋ยวเราจะมาผสมกันดู และดูซิว่าจะได้สีอะไรโอเค
ค่ะ
อาจารย์มีการให้พวกเราทุกคนคนละหนึ่งใบอ่ะพวกเราทุกคนรับไปคราวนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะให้พวกเราผสมทีละคู่
ค่ะ
ขอ
ใครอยากได้คู่ไหนบอกอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ผสมให้ ไหนลองบอกซิของเรามีสีอะไรบ้างครับ
ของหนูสีฟ้ากับสีมาเจนต้าค่ะ
โอเค
ของหนูฟ้ากับเหลืองค่ะ
โอเค ของพิงยาง
ของผมเป็น yellow กับมาเจนต้า
<laughs> เอาล่ะ ทุกคนพอจะเดาได้ไหมว่าเราน่าจะผสมแล้วได้สีอะไร
ได้ค่ะ
ของหนูได้สีม่วงแน่นอน
ม่วงเขียว
เขียวค่ะ
ของผมมันเหมือนได้สีแดง
ลองเลย ผสมรส เอาล่ะตกลงสรุปแล้วพวกเราทุกคนผสมแล้วได้สีอะไรบ้างไหนไอรินได้อะไรจ๊ะ
ของหนูได้สีน้ำเงินเข้มมากเลยค่ะ
โอเค ผสมอะไรกับอะไรจ๊ะ
สีมาเจนต้ากับสี blue ค่ะ
โอเค สี cyan cyan สีฟ้าอ่อนนะฟ้า
cyan ค่ะ
น้องไอรีนเอาสีมาเจนต้าผสมกับไซแยนจึงได้สี blue
ของหนูเป็น
ออกัส ได้สีอะไรจ๊ะ
สีเขียวเข้มค่ะ
อ่าสีผสมอะไรกับอะไร
เหลืองกับฟ้าค่ะ
เหลืองกับฟ้า
ของน้องออกัสเอาสี yellow ผสมกับ cyan ได้สี green
ของผมได้สีแดงแบบเลือดครับ
น่ากลัวหน่อยเนาะผสมอะไรกับอะไรจ๊ะ
ผสมสีเหลืองกับสีมาเจนต้าครับ
อ่า
ส่วนของน้องพิงหยางเอาสีมาเจนต้าผสมกับ yellow ได้สี red
จะสังเกตได้ว่าอาจารย์ให้พวกเราผสมสองสีเนาะจากสามคราวนี้ถ้าเกิดอาจารย์อยากจะผสมสีที่พวกเราขาดไปด้วยพวกเราคิดว่าสุดท้ายเราจะได้สีอะไร
ค่ะ สีดำค่ะ
หนูว่า
สีด
ไอรีนคิดว่าได้สีอะไร
ของหนูน่าจะสีอ่อนขึ้นนะคะ
อ่อนขึ้นโอเคพี่งานคิดว่าน่าจะได้สีอะไร
ำ สีดำครับ
ดำเหมือนกันใช่ไหมอ่ะลองเลยมา
อ่อนขึ้นนะ
ไอรีนขาดสีอะไรไปจ๊ะ
สีเหลืองค่ะ
ความสนุกกำลังมาแล้ว
ผสมโลด ทุกคนเห็นเป็นสีอะไร
ด
ดำ
ดำค่ะ
โอเคดีมากมาออกัสขาดสีอะไรจ๊ะ
สีแดงค่ะ
มาเจนต้านะอ่าเป็นสี
ดำค่ะ
โอ้โหมันดำทันทีเลย
โอ้ดำ
ำของผม
นะอ่ะโอเค มา
สีน้ำเงิน
มา
โอ้
เนี่ยมือดีบดีบดี
ไม่ผลงานศิลปะของฉัน
ศิลปะไหมสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้อาจารย์อยากจะสรุปให้เราก็คือจะเห็นได้ว่าสามสีเนี่ยที่เราใช้ในปรินเตอร์เนี่ยเพื่อเอามาผสมเป็นสีต่างๆเนี่ยตอนนี้อาจารย์สามารถเปลี่ยนสัดส่วนต่างๆที่จะผสมและอาจารย์ก็สามารถสร้างสีอะไรที่ปริ้นออกมาได้แต่สีที่เราใช้ในการ พิมพ์ตัวอักษรลงบนกระดาษสังเกตไหมว่ามัน
น่าจะเป็นสีดำมากกว่าใช่ไหมคะ
ตรงกันข้าม กับแสงที่เราผสมตอนแรก
สีหลักๆที่ถ้าเอามาผสมกันก็คือจะเป็นสีดำใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะถ้าเป็นสีที่เป็นสีที่เป็นสีตรงกันข้ามกับแสงนะ
ดังนั้นหมึกปรินเตอร์เวลารวมกันจะได้สีดำนะครับเด็กๆ
นี่แหละคือหลักการผสมแสงและสีที่อาจารย์อยากจะมาอธิบายให้พวกเราเข้าใจกันแล้วก็หวังว่าน้องๆทางบ้านก็จะเห็นแล้วว่าเรามีเรื่องของการผสมทั้งแสงและสีมันเป็นเรื่องที่จะใช้คำว่าตรงกันข้ามก็ได้เนาะต้องใช้คำว่าตรงกันข้ามกันซึ่งสิ่งที่เราสามารถเห็นได้ชัดเจนคือจากเงานั่นเองเนาะตอนนี้เราเห็นเงาเป็นสีด้วยอะจากที่เรา
ค่ะ
ใช่
เราจะคุ้นว่าเงาต้องสีดำๆเทาๆเนาะตอนนี้เรามีเงาโอ้โหแล้วตอนนี้เรารู้แล้วด้วยซ้ำว่าเงาทั้งหลายนั้นมีสามสีนี้ถ้าแสงที่เราใช้เป็นแสงที่เกิดจากแม่แสง
สีดำ
สรุปนะครับน้องๆ แม่สีของแสงจะมีแสงสีแดง แสงสีเขียว และแสงสีน้ำเงิน ซึ่งสามแสงรวมกันได้เป็นแสงสีขาว ส่วนแม่สีของเครื่องปรินเตอร์จะมีสีมาเจนต้า สี cyan และสี yellow ซึ่งรวมกันจะได้เป็นสีดำ
เอาล่ะพวกเราก็ได้ทำการทดลองเรื่องผสมแสงผสมสีกันแล้วเนาะเรียบร้อยเนาะ
ทำงานศิลป์อยู่
ทำงานศิลป์อยู่ด้วยดีมากเลยเอาล่ะเราเห็นกันอย่างนี้แล้วเดี๋ยวอาจารย์พาเราไปดูแสงสีที่มันอลังการงานสร้างมากกว่านี้ดีกว่า
ไปเลย
วันนี้เลยไปกันยัง
ไปเลย
ลุยโลด
ไปเลย
และแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย เราจะได้ดูโชว์กันแล้ว เย้เย้เย้
ไหนลองทบทวนสิเมื่อตะกี้นี้เราทำการทดลองเกี่ยวกับอะไรไปบ้างครับ
โคมไฟค่ะ
โคมไฟ ทำการทดลองโคมไฟเลยนะ
แล้วแล้วก็
แสงกันครับ
อ่าโอเค
แล้วก็เอาสีผสมอาหารมาผสมกันค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นแสดงว่าเราเนี่ยได้ทำความเข้าใจเรื่องราวเกี่ยวกับทั้งแสงทั้งสีอะไรกันมาแล้วเนาะคราวนี้ชื่อตอนของเราชื่อตอนว่าอะไรนะ
มหัศจรรย์แสงสีค่ะ
โอเค คราวนี้อาจารย์ก็เลยมาที่หิมพานต์อวตารหรือภาษาไทยคือหิมพานต์อวตารอ่า
มันก็เหมือนกับภาษาอังกฤษหรือเปล่า
ซึ่งเป็นอ่าอ่า
สำเนียง
สำเนียงสำเนียงอ่าโอเค
อวตาร
นี่นอนอีกทีสิ
อบช
อวตาร
อีกสักทีสิ
อวตาร
ซึ่งแปลว่า
อวตาร
ซึ่งแปลว่า
อวตาร
<laughs> โอเค
เอ่ออาจารย์ครับ ฉันเล่นอีกนานไหมครับ
และเป็นโชว์ที่แสดงแสงสี
ค่ะ
ที่สุดอลังการเราอยากจะรู้ว่ามันเอ๊ะมันสามารถสร้างความมหัศจรรย์ได้อย่างไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาพวกเราทุกคนเข้าไปดูกันดีไหม
ดีค่ะอยากเห็นแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเลย
โอ้โห สวยงามอลังการมากเลยนะครับ ดูสิ มีสัตว์แปลกๆมากมายเต็มไปหมด
เจอละแมมมอธเพกาซัส
อุ้ย
แหม เด็กๆก็ดูตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะครับ นี่แหละครับความมหัศจรรย์แห่งแสงสี
ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่บุ๋มนะครับอ่ะพวกเราทุกคนทักทายพี่บุ๋มหน่อยสวัสดีครับโอเค
สวัสดีค่ะ
พี่บุ๋มก็เป็น จี เอ็ม ของที่นี่นะครับจะรบกวนสอบถามพี่บุ๋มนิดนึงช่วยแนะนำเรื่องของหิมพานต์อวตารเพิ่มเติมให้กับพวกเราสักนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
หิมพานต์อวตารนะคะ เป็นการแสดงในรูปแบบของ Fantasy Live Show นะคะ ซึ่งห้องที่เรายืนอยู่เนี่ย เราเรียกว่าห้อง สามร้อยหกสิบ องศา จะเห็นได้ว่าเรามายืนอยู่ที่จุดศูนย์กลางของการแสดงเลย
โอ้ครับ
ซึ่งแสงซึ่งไฟนี่คือเป็นยังไงสวยมากเลยใช่ไหมคะ
สวยมากสวยมากครับผม
อืม และหิมพานต์อวตารจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับป่าหิมพานต์ซึ่งมีความเขาเรียกว่าความประหลาดแล้วก็ความหลากหลายน่าค้นหาอยู่ละเราเราจะรู้จักป่าหิมพานต์กันอยู่แล้วเนาะว่ามีมัคคนารีผลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม อ๋อ ครับ ครับ
อ่าหิมพานต์อวตารก็คือการนำเหมือนเนื้อเรื่องของหิมพานต์แล้วก็อวตารโดยใช้คนในการแสดงเนื้อเรื่องทั้งหมด
ครับ อืมอืม
ซึ่งสัตว์ในหิมพานต์เนี่ยก็คือจะแตกต่างจากสัตว์ทั่วๆไปเลย เช่นมีลิงบินได้
โอ้โอเค
อ่าแล้วก็มีช้างบินได้แล้วสัตว์บางตัวเนี่ยขนาดใหญ่กว่าเราเป็นสิบเท่าเลย
อา อา โอ้โหโอเค
ค่ะ
และนี่แหละคือสิ่งที่อาจารย์อยากจะมาแสดงให้พวกเราเห็นว่าพอเราเอาพวกแสงสีเนี่ยมารวมกันและสามารถสร้างงานศิลปะ แล้วเป็นสร้างความมหัศจรรย์ขึ้นมาให้กับพวกเราทุกคนได้เห็นกันได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจอ่าเอาล่ะงั้นจะรบกวนเดี๋ยวพี่บุ๋มพาเราไปที่นั่นและอาจจะบอกเรื่องราวเกี่ยวกับหิมพานต์อวตารเพิ่มเติมที่นั่นอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
โอเคงั้นพวกเราตามพี่บุ๋มไปเลยเนาะ
ไปเลยไปเลยค่ะ
ไปเลยครับเจ เอาละครับพี่บุ๋มครับตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่ห้อง theater ค่ะ
ห้อง theater อ๋อโอเคนี่คือบริเวณที่รับชมโชว์ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
การแสดงหรือเปล่าคะ
ถูกต้องค่ะ
อ่าโอเค
คล้ายโรงหนังเนอะ
การแสดง ใช่เลยค่ะซึ่ง
มันเหมือนจริงกว่า
เหมือน
เหมือนจริง
อะไรอะไรเหมือนจริงที่สุด
โดยเฉพาะตรง น้ำนั่นนะครับ
อ๋อ
อ๋อแต่ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้แสงสีเสียงอะไรก็เต็มที่เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เห็นว่ามีเรื่องของเอฟเฟกต์เรื่องควันเรื่องอะไรมาด้วยเข้าใจว่าของที่นี่นี่เป็นลักษณะคือมีเขาเรียกนะเห็นว่ามันเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม โฟร์ ดี
โฟร์ ดี อ่าคือมันยังไงครับมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาด้วย
ใช่ คือห้องคือห้องเนี้ยเราเรียกว่าห้อง โฟร์ดี
ครับ
ถ้าเกิดว่าในฉากเนี่ยเป็นฉากที่มีพายุหรือว่าลมหรือว่าน้ำกระเซ็นเนี่ย
ครับ
คนคุณเอ่อผู้ชมเนี่ยก็จะได้รับรู้ถึงน้ำด้วยลมด้วยพายุด้วยอย่าง
อ๋อ
เหมือนในโรงหนังใช่ไหมคะที่มันเป็นโฟ
นี้
โฟร์ดีอ๋อก็คือสมจริง
ใช่ค่ะอันนี้มีฝนตกด้วยนะ
อ๋อนั่นเอง
เฮ้ยจะเปียกไหมคะเนี่ย
ไม่เปียกเบา
<laughs> อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นพวกเราเห็นแล้วเนาะว่านี่แหละคือความมหัศจรรย์ที่สามารถสร้างได้โดยการใช้แสงสีแล้วก็ประกอบกับศิลปะ
เสียงนะคะ
แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่างๆที่ทำให้พวกเราสามารถสนุกสนานกับผลงานที่เรียกได้ว่าน่าประทับใจขนาดนี้มากๆเลย
ๆค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับผมก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่บุ๋มมากๆโอเคพวกเราทุกคนขอบคุณพี่บุ๋มกันขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันต่อเลย
และแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย หลังจากที่เรารอกันมานาน และนี่คือโชว์หิมพานต์อวตาร เฮ้ย เดี๋ยว ใครปิดไฟ พี่ พี่เปิด โอเค ขอบคุณมากครับพี่ครับ เราไปดูกันต่อเลยครับ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องแสงสีค่ะ คือการที่มีแสงสีเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยแค่เรื่องทีวี แต่ว่าช่วยได้เรื่องหลาย ๆ อย่าง ส่วนส่วนประกอบของการแสดงค่ะ สนุกมากๆเลยค่ะ มันก็เหมือนที่เราทำในห้องแต่ว่ามันจะเป็นแบบใหญ่กว่าค่ะ
มีไปดูพวกสัตว์ป่าหิมพานต์ครับ แล้วก็ได้ดูละครครับ สนุกมากๆ มีตัวที่เหมือนไดโนเสาร์อะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรครับ มีปีกเหมือนกันครับ นึกว่านกยูงรวมกับเทอราโนดอนครับ มันเป็นอะไรที่สนุกมากๆ แสงสีรวมกันแล้วได้เป็นศิลปะหลาย ๆ อย่างอะครับ ไม่ต้องใช้เกี่ยวกับด้านจอคอมพิวเตอร์หรือทีวีก็ได้ครับ
เห็นแล้วสนุกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ได้รู้ว่าสีของแสงและก็เสียงค่ะ หนูก็ได้รู้นะคะว่าเวลาเอาแสงต่างๆ มากมายมาผสมกันก็จะได้สีต่างๆ มากมายในโชว์เลยค่ะ
เป็นไงบ้างพวกเรา
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกไหม โอ้เป็นไง แล้วเป็นไงแสงสีเสียงอลังการไหม
อลังการมากเลย
อลังการมากเลยครับ
โอ้เยี่ยมยอดเลยเนาะเพราะฉะนั้นคราวนี้อาจารย์ก็แสดงให้พวกเราทุกคนเห็นแล้วว่านี่แหละคือทำไมเราถึงตั้งชื่อตอนนี้ว่ามหัศจรรย์แสงสีอ่าแล้วเป็นไงพวกเรารู้สึกว่าหลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับแสงสีการผสมและอะไรเทคนิคต่างๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คิดว่ามันมีอะไรอีกไหมที่แสงสีนี้เราเจอกันมาแล้วเราเห็นแล้วมันน่าจะเกี่ยวข้องกันอีกมีใครพอจะนึกออกไหม
แสงรถปะคะ
อ่าเอาให้มันต้องเกี่ยวแน่ๆอยู่แล้วอ่า
หนูว่าแสงทีวีหรือเปล่าคะที่มันสามารถผสมกันออกมาได้เป็นสีต่างๆ
เยี่ยมยอด ใช่เลยอันนี้ใช่เลย
แสงไฟสปอตไลท์ครับ
โอ้แน่นอนต้องเกี่ยวข้องแน่ๆอันนี้ท่าทางจะเพิ่งมาจากทีเวทีแน่ๆเลยใช่ไหม
โอ้สมออะไร
<laughs> โอเค
เพิ่งคิดมา
เพิ่งคิดมาโอเคแต่ว่าประเด็นก็คือนี่แหละคือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเนาะทั้งแสงทั้งสีทั้งอะไรต่างๆแล้วมันก็ผสมผสานกันได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็หวังว่าพวกเราทุกคนและน้องๆทางบ้านทุกคนก็คงได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับแสงและสีกันมากมายวันนี้อ่าแต่แน่นอนความรู้เกี่ยวกับฟิสิกส์รอบๆตัวเรายังไม่หมดยังมีกันอีกในรายการ
ฟิสิกส์สนุ
สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับพวกเราทุกคนขอลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ก สวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย